ก่อน นี่คือกล่องที่เราเลี้ยงแมลงต่างๆเช่นแมลงนางอายหรือเป็นแมลง ชนิดหนึ่งที่ผมอาจจะไม่รู้จักมันมีหลายชนิดมาก มีผีเสื้อก็มี นี่ผีเสื้อกลางคืน มันใช่ผีเสื้อกลางคืนไหม เฮ้ย ว่าจับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็มีเจ้าด้วงด้วย ผมน่าจะมันพอ ถ้าเป็นด้วง
เมื่อกี้ผมไปหาสัตว์มาแล้วผมก็เจอแมงป่อง
อืมแมงป่องโคตรตัวใหญ่เลย
สองตัวนะ
ใช่แล้วก็แล้ว
ไปฆ่า
อืมก็ฆ่ามันด้วยแล้วก็เออผมน่ะก็นี้ด้วย ทำ ผมน่ะเลี้ยงปลาหางนกยูง แต่ผมจะเอาไว้ทำคลิป พรุ่งนี้นะเฮ้ย แมลงนางอาย เอ้าแมลงนางอาย แต่ไม่ขอถือแมลงนางอายก่อนเด้อถึงตัวที่จะไม่ว่านะ นี่ไง ต้องไปแล้ว เห็นจุดดำๆไหมมันไม่ใช่ปิง นี่ไงนางอายน้อย มีด้วงไหมที่ป้าปังถือไม่ใช่ด้วงเหรอ มันเป็นนางอายตัวเล็กน่ารัก
ให้ให้เขาดูตัวนี้